โอ้ยสังมาดีกระดาเดชาวเฮาเถ่าแก่ทั้งพ่อแม่พี่น้องผองเถ่าหนุ่มคาน้อง พร้อมด้วยญาติพี่น้องถูกทานมาทำทานการกุศลของเฮากามวลดีดอกข้าวนี้ มีผู้มาท่านให้สมใจดอกทุกอย่างผมจะได้กล่าวอ้างพ้นทายดอกส่งน้ำ แถมยถาอีกซ้ำเสนอใส่ให้สมใจคอยศรัทธาไทยจงใส่ใจดอกเอาไว้ ผมจะแถมพรให้ประสบใส่โศกใหญ่ขอให้รู้ลาบใดคือผู้ขาดอกวามา ต่อไปนี้สิเดกล่าวดอกคาถาโดยยถาบาลีให้ทานฟังดอกข้าวนี้มีบทขอขอฟังสิเดวายะถาวริวหาปูราปริเปรนติสาคลังให้หลังมาดอกเต็มอันอันว่าชนท่านกว้างสมุทโทท่านใหญ่มีน้ำไหลให้ไหลหลังเข่าเต็มเท่าดอกอ่างมาแม่นสิใหญ่ทอฟ้ากะแนนอ่างเป็นทะเลเอวะเมวะอิโตทินังกะดังท่านดอกของเจ้า ก็ให้ไหลมาเข่าร่วมกันดอกปั่นใหญ่ท่านเทใดแม่นสนิทหน่อยผสมหน่อยให้ใหญ่หลวง คือแม่น้ำใหญ่กว้างอาศัยหมู่ลำทางไหลมานานหากอ่างเต็มดอกไปใด สัทธาไทยเฮานี่ให้มีบุญดอกโดยดังอิจิตังปฏิตังตุมหังขิปปะเมวสมิทันโต ให้รู้มาดอกสมแมง ทานของแพ้เงินแก้วแนวใดให้สมปราดขอให้สมมาดมุ่งมาโนเจ้าดอกสุอัน จันโทปนลาโสยถาบอนบันเปรียบดังพระจันทร์เพ็ญขอให้เห็นเป็นดวง ดังพระจันทร์ดอกวันแจง ขอให้มีสีใสเหลื่อมเทียมพระจันทร์เต็มหน่วยมณีโชติละโสยถาอีกด้วยให้คือแก้วหน่วยมาเนีย แม่นสิอยู่โลกนี้ให้เฮืองหงดอกแสงใสลัศมีชายไปให้หมู่คนดอกแลจอง นับแต่สัตว์ในห้องเมธนีโลกต่ำให้น้ำแนมลำจองมองแก้วกาดังกันสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ สัพพะภัยพองนันสัพพะโลกโลกาอย่าได้มาล่าวิวินาสูญเสียเสียง เพียงว่าภัยเว้นของของจันไล่ให้หายหางมาเตภวัตวันตรายโย ภัยทั้งหลายอย่าได้มาอยู่ข้างกลางเหนือให้ภายนี้สุขีที่คายุโกภวะมูนีมีอายุดอกยืนนานตลอดกาลอสงไขยต่อไปอย่าตายใด เป็นนักศรัทธาไทยพระโคดมตัดสังอภิวาทนาสีลิสนิจจัง พุทธาปจายโนนอพระพุทโธสอนไว้ ขอให้พรชัยทั้งหลายองค์สีมีอายุวันนางกับสุขังพลังจงให้มีทวนาศรัทธาเจ้าผู้แต่งท่านเดอสาธุ